ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ครับ 11 11 แบบนี้ครับ โปรโมชั่นดีๆ มีแน่นอนนะครับ กับเหลาร้อยหลานะครับ วันนี้ 5 คู่เนี่ยอัดมาทางด้านของพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับ เริ่มกันที่ทุ่มครึ่งครับวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับทางด้านของสเปอร์ครับ4ทุ่มตรง 3 คู่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่อกหักมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดล่าสุดนะครับพลาดท่าไปนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลูตันจะแก้ตัวได้หรือไม่นะครับคู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบิร์นลีย์ครับ4ทุ่มอีก1คู่เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็คู่ดึกครับเที่ยงคืนครึ่งเป็นทางด้านของบอร์นมัธครับเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับทั้งหมด 5 คู่วันนี้เนื้อเน้นๆกันนะครับขอเน้นกันสักหน่อยละกันนะครับวันนี้ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ VP ทีเด็ดของเราทำเงินอีกแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของแอตติบิลเบาครับเอาชนะเซลตาบิโก้ไปได้4-3นะครับเป็นทางด้านของบิลเบาเนี่ยขึ้นนำตลอดนะครับเซลตาบิโก้ไล่ตามตีเสมอตลอดนะครับลุ้นใจหายใจคว่ำแต่นาทีสุดท้ายครับแอตติบิลเบามาได้จุดโทษนะครับในนาทีบาปครับเวลาเนี่ยทดบาดเจ็บไปถึง 9 นาทีแล้วนะครับก็ยิงเข้าไปไม่มีปัญหาสุดท้ายก็เป็นแอตติบิลเบาครับเอาชนะไปได้4-3นะครับใครได้ราคาที่ครึ่งควบลูกก็ได้หูมาข้างหนึ่งครับใครได้ราคาที่ครึ่งลูกก็จังหนับรับตังค์กันแบบเต็มๆครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนนะครับเซียนๆทั้งหลายสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VP ของเรานะครับสามารถทักทายแอดไลน์กันมาได้ที่ LINE แอดนะครับ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับให้กันทุกวันนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับสเปอร์ครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดวูล์ฟแฮมป์ตันในบ้านเนี่ยชนะไป1-0ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของสเปอร์ชนะได้ในบ้านครับ 1-0 นะครับเจอกันมา 10 นัดวูฟชนะไป 4 ครับเสมอ 2 ท็อตแนมก็ชนะได้ 4 นัดเช่นกันยังเท่ากันอยู่ใน 10 นัดหลังสำหรับสถิตินะครับแล้วก็แฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยวูฟทำเงินได้ถึง 7 นัดครับสเปอร์ทำเงินไป 3 นัดเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูง 4 สกอร์ต่ำ 6 ครับมาดูสถิติของวูฟบ้างครับนัดล่าสุดไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ไปนะครับ2-1 ยังมีปัญหากับเกมเยือนอยู่ในฤดูกาลนี้นะครับก่อนหน้านั้นเสมอนิวคาสเซิลได้ครับ2-2 ชนะบอร์นมัธ 2-1 ครับเสมอแอสตันวิลล่าชนะแมนซิตี้ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่กินทีมใหญ่มาเยอะครับสำหรับวูฟแฮมป์ตันนะครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 8 แฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 10 ครับแพ้ไป 9 สกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดหน้าวูฟแฮมป์ตันไปเยือนฟูแล่มทางด้านของสเปอร์บ้างครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้มานัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับเชลซีไปคาบ้านครับ1-4 พรีเมียร์ลีกก็ไม่มีทีมไหนที่ไม่แพ้แล้วนะครับก่อนหน้านั้นทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีครับชนะมา 4 นัดติดชนะคริสตัลพาเลซชนะฟูแล่มชนะลูตันนะครับแล้วก็ชนะลิเวอร์พูลในบ้านนะครับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 5 แฮนดิแคปเปิดมา 18 นัดทำเงินไป 9 เจ๊าไป 1 แพ้ไป 8 ครับสกอร์สูง 14 สกอร์ต่ำ 6 คู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของสเปอร์ครับเปิดต่อมาที่ ราคาปปเท่านั้นเองครับน้ำลบ10ด้วยนะครับราคาที่2เนี่ยอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำล้นสกอร์สูง2ครึ่งควบ3น้ำขาวครับคู่นี้น่าสนใจทีเดียวนะครับทางด้านของสเปอร์เนี่ยโดนแบนไปถึง2คนนะครับแล้วก็ตัวเจ็บอีกเพียบตัวหลักๆอย่างริชาร์ลิสันครับตัวป้อนเกมทำเกม playmaker ที่ยังเจ็บอยู่นะครับก็ต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าจะได้ลงสนามหรือไม่นะครับจะฟิตทันหรือไม่นะครับทางด้านของวูล์ฟแฮมป์ตันครับมาเต็มทีมเล่นในบ้านแบบนี้ครับปราบแมนซิตี้แล้วก็ปราบทางด้านของทีมใหญ่มาหลายทีมแล้วด้วยนะครับในบ้านนะครับถือว่าเหนียวแน่นทีเดียวนะครับแต่ทางด้านของเหลาร้อยหลายังมองว่าแฮนดิแคปยังเผื่อสเปอร์ให้เหลื่อมเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเลือกไปที่สเปอร์ครับถึงแม้ว่าจะขาดตัวหลักไปแต่ก็ยังดูดีกว่าเหนือกว่าไม่น่าจะแพ้ครับเอาหูเข้าแลกสักข้างก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่สเปอร์ครับราคาปปครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลูตันทาวน์นะครับคู่นี้เจอมาครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของแมนยูครับบุกไปเยือนแล้วก็ชนะได้นะครับในลีกคัพ3-0ด้วยการปี 2020 นะครับผลงานกันบ้างครับแมนยูหลังจากนัดล่าสุดนะครับถึงแม้ว่าจะยิงได้ถึง3ลูกเนี่ยแต่เสียไปถึง4ลูกครับไปแพ้โคเปนเฮเกนถึง4-3นะครับก่อนหน้านั้นทำผลงานได้ดีครับชนะฟูแล่มได้ 1-0 นะครับแพ้นิวคาสเซิลแพ้แมนซิตี้ในบ้านนะครับก็ยังถือว่าจับทางยังไม่ค่อยถูกแหละครับแมนยูในช่วงนี้นะครับสถิติ 20 นัดชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 10 แฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 6 ครับแพ้ไปถึง 13 นัดสกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นะครับนัดหน้าแมนยูไปเยือนเอเวอร์ตันครับช่วงนี้มาพักพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้เป็นงานยากอะไรสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องมาดูว่าเอริกเทนฮากวันนี้จะใช้รูปแบบการเล่นแบบไหนนะครับทางด้านของลูตันทาวน์บ้างครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอลิเวอร์พูลครับในบ้าน1-1นะครับเก็บ1แต้มสำคัญมาได้ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้แอสตันวิลล่าเกมเยือนครับ 3-1 ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอได้นะครับแพ้สเปอร์แพ้เบิร์นสลีย์ในบ้านนะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 10 แฮนดิแคปเปิดไป 17 นัดทำเงินไป 7 เจ้าไป 1 แพ้ไป 9 ครับสกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นัดหน้าลูตันเจอคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของแมนยูครับเปิดต่อมาที่ลูกครึ่งนะครับขาดขาดเลยนะครับน้ำลบ10 สกอร์สูง 3 ลูกเต็มครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของแมนยูครับก็มีโอกาสนะครับที่จะได้แค่1คะแนนนะครับเปิดต่อมาขาดแล้วก็แพงทีเดียวนะครับแมนยูในช่วงนี้แต่เกมล่าสุดนะครับที่เห็นเล่นกับโคเปนเฮเกนเนี่ยตอนมี 11 ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ฮอยลุนยิงได้ถึง2ประตูด้วยนะครับคู่นี้ยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านแบบนี้ครับเก้าอี้ของอีริกเทนฮากเนี่ย อาจต้องขึ้นแฮชแท็ก save เทนฮาก กันเยอะพอสมควรเลยครับวันนี้นะครับทางด้านของลูตันทาวน์ครับมาสู้สุดใจแน่นอนนะครับตั้งรับรอสวนกลับมีตัวความเร็วหลายตัวนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าแมนยูครับไม่น่าจะพลาดในนัดนี้ให้ต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับราคาลูกครึ่งครับลุ้นกันที่เม็ดที่2ครับไปต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบิร์นสลีย์คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางด้านของการเสมอกันในบ้านของอาร์เซนอลใน 0-0 นะครับก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลบุกไปเยือนชนะได้แค่ 1-0 เท่านั้นนะครับเบิร์นสลีย์ก็เคยบุกมาเยือนชนะได้ในปี 2020 นะครับ1-0 สนามของอาร์เซนอลนะครับเจอกันมา10 นัดหลังครับอาร์เซนอลชนะไป6ครับเสมอ3แพ้แค่นัดเดียวนะครับแฮนดิแคปเปิดไป10 นัดเนี่ยเบิร์นสลีย์ทำเงินได้มากกว่านะครับอาร์เซนอลทำเงินได้แค่3ครับเจ้ากันไป2เบิร์นสลีย์ทำเงินไป5นัดครับสกอร์สูง4สกอร์ต่ำ6ค่อนข้างที่จะเหนียวครับยิงค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับในคู่นี้ในช่วงหลังที่ผ่านมา6นัดหลัง5นัดหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของสกอร์ต่ำทั้งหมดนะครับเต็มที่ก็อยู่ที่1-1นะครับมาดูผลงานของอาร์เซนอลบ้างครับนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเซบีย่าไปได้2-0ครับเต็มคำพอดีนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนนิวคาสเซิลครับแพ้ 1-0 แพ้เวสต์แฮม 3-1 ชนะเชฟฟิลด์ในบ้านครับ 5-0 ในบ้านก็ยังมีมนต์ขลังอยู่นะครับยังไม่แพ้ใครทางด้านของอาร์เซนอลนะครับสถิติ 20 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 3 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 11 เจ้าไป 1 แพ้ไป 8 ครับสกอร์สูง 12 สกอร์ต่ำ 8 นะครับทางด้านของอาร์เซนอลนัดหน้าไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับหลังจากนั้นก็ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของลองส์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมาดูทางด้านของเบิร์นสลีย์บ้างครับ5นัดหลังแพ้รวดนะครับนัดล่าสุดแพ้คริสตัลพาเลซคาบ้าน 2-0 ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเอเวอร์ตันแพ้ 3-0 แพ้บอร์นมัธ 2-1 แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดครับ3-0 สถิติ 20 นัดนะครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 12 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 ครับแพ้ไป 12 เลยนะครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับโดนข้ามแฮนดิแคปดื้อๆเลยนะครับทางด้านของเบิร์นสลีย์แต่ละทีมที่เจอนัดหน้าเบิร์นสลีย์เจอเวสต์แฮมต่อนะครับก็เป็นงานยากอีกหนึ่งนัดนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อนะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับเปิดต่อมาแพงทีเดียวครับ2ลูกเต็มน้ำเต็มสกอร์สูง3ลูกเต็มน้ำขาวนะครับทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเบิร์นสลีย์ช่วงหลังก็ไม่เหมือนจะไม่เอาอะไรแล้วนะครับเจอกับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลอีกทีนึงแต่ต่อค่อนข้างที่จะแพงแต่ก็น่าจะผ่านได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเลือกไปที่อาร์เซนอลครับราคาลูกครึ่งควบ2น้ำบวก10หรือ2ลูกเต็มน้ำเต็มก็ยังสวยอยู่ครับเม็ด3น่าจะสบายครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับ4 ทุ่มตรงนะครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของคริสตัลพาเลซเสมอกันไป 0-0 ครับก่อนหน้านั้นบ้านใครบ้านมันนะครับเอเวอร์ตันชนะได้ 3-0 3-2 คริสตัลพาเลซชนะได้ในบอลถ้วยนะครับ FA คัพ 4-0 ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะ3-1 กับเอเวอร์ตันในฤดูกาลปี 2021-2022 นะครับเจอกันมา 10 นัดหลังคริสตัลพาเลซชนะไป 2 ครับเสมอกันไป 4 นัดเอเวอร์ตันชนะไปถึง 4 นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดมา 10 นัดคริสตัลพาเลซทำเงินไป 4 ครับเจ๊ากันไป 1 เอเวอร์ตันทำเงินไป 5 นัดนะครับสกอร์สูง 4สกอร์สูง 6 ครับสกอร์ต่ำ 4 นะครับทางด้านของคริสตัลพาเลซผลงานนั้นล่าสุดบุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์ชนะมาได้ 2-0 แบบสบายๆเลยนะครับก่อนหน้านั้นแพ้สเปอร์แพ้นิวคาสเซิลนะครับเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านนะครับแพ้ให้กับแมนยูนะครับผลงาน 20 นัดหลังคริสตัลพาเลซชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 10 ครับสกอร์ต่ำ 10 นะครับนัดหน้าคริสตัลพาเลซเจอลูตันทาวน์ครับทางด้านของเอเวอร์ตันบ้างนะครับช่วงหลังฟอร์มดีครับนัดล่าสุดเสมอไบรตัน1-1 ก่อนหน้านั้นชนะเบิร์นลี่ย์ 3-0 ครับชนะเวสต์แฮม 1-0 ด้วยนะครับสถิติ 20 นัดหลังชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ 6 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 9 ครับเจ๊าไป 2 แพ้ไป 9 ที่แพ้เนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลนะครับแพ้ลูตันเท่านั้นเองนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับในพรีเมียร์ลีกก็แพ้ทีมใหญ่ๆอย่างอาร์เซนอลด้วยนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีในต้นฤดูกาลนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเหมือนกลับมาแล้วนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนัดหน้าครับเปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันเป็นรองคริสตัลพาเลซอยู่ที่ราคาปอน้ำขาวเท่านั้นเองนะครับคริสตัลพาเลซเปิดต่อมาถือว่าแฮนดิแคปยังมองว่าคริสตัลพาเลซในบ้านเหลื่อมกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าอันดับในตารางห่างกันเยอะครับเพราะงั้นคู่นี้ยังมองว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับน่าจะเก็บ1แต้มได้นะครับเพราะงั้นให้รองไปที่เอเวอร์ตันครับราคาปอน้ำขาวๆสวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของบอร์นมัธครับเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดก็เป็นการเสมอกันในบ้านของบอร์นมัธนะครับ1-1ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเอาชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะครับมีเสมอกันในบ้านของนิวคาสเซิล1นัดเท่านั้นเองนะครับเจอกันมา10นัดหลังครับบอร์นมัธชนะไป2เสมอ4นิวคาสเซิลชนะไป4นัดนะครับนัดล่าสุดที่นิวคาสเซิลบุกมาเยือนเนี่ยชนะบอร์นมัธได้ถึง4-1นะครับนัดที่นิวคาสเซิลชนะได้นะครับแต่นัดล่าสุดเสมอ 1-1 นะครับสกอร์สูง 6 สกอร์ต่ำ4ครับทางด้านของผลงานนะครับบอร์นมัธ2นัดล่าสุดแพ้ทีมใหญ่ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็เจอทีมใหญ่อีกนะครับทีมแข็งอย่างนิวคาสเซิลอีกทีนึงครับนัดล่าสุดไปเยือนแมนซิตี้แพ้ไป 6-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ลิเวอร์พูล 2-1 นะครับในบ้านเนี่ยชนะเบิร์นสลีย์ไปได้2-1นะครับแฮนดิแคปที่เปิดมา 20 นัดเนี่ยทำเงินไป 8 นัดครับเจ๊าไป 4 แพ้ไป 8 นะครับสถิติส่วนตัวของบอร์นมัธ20 นัดหลังชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 11 ครับสกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นะครับทางด้านของบอร์นมัธนี่ก็เป็นบอลเดาทางยากพอสมควรนะครับแต่เจอทีมใหญ่นะก็เสร็จทุกทีนะครับนัดหน้าบอร์นมัธเจอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับก็ไปตัดแต้มกันเองในท้ายตารางนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับผลงานนัดล่าสุดเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปเยือนดอร์ทมุนด์แพ้ไป 2-0 นะครับบุกไม่ขึ้นจริงๆนะครับมีแต่ลูกหวาดเสียวก่อนหน้านั้นชนะอาร์เซนอลได้ครับในบ้านเนี่ย1-0 ชนะแมนยูในลีกครับ 3-0 นะครับเสมอวูล์ฟแฮมป์ตันเกมเยือนยังไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับสถิติ 20 นัดหลัง ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 5 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 10 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 7 ครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นะครับนัดหน้านิวคาสเซิลเจอเชลซีต่อเลยนะครับหลังจากนั้นไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงใน Group of Death ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับราคาค่อนข้างที่จะไหลลงเยอะพอสมควรนะครับหลังจากที่เปิดมาครึ่งควบลูกลงเหลือครึ่งลูกเท่านั้นครับน้ำขาวราคารองเนี่ยครึ่งควบลูกน้ำล้นนะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับน้ำลบ10คู่นี้ยังมองว่านิวคาสเซิลครับเหนือกว่าแล้วก็ต่อขาดต่อสวยแบบนี้รถผ้าป่าน่าจะไปกันเยอะครับรถกฐินจองวัดกันเพียบเลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับไม่เหนือบ่ากว่าแรงของนิวคาสเซิลครับให้สาลิกาดงที่ราคาครึ่งลูกน้ำขาวๆสวยๆครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบเรียบร้อยครับ5คู่พรีเมียร์ลีกไปทบทวนกันอีกทีนึงครับคู่แรกครับสเปอร์ไปเยือนวูฟเปิดต่อมาแพงนะครับไหลลงค่อนข้างที่จะแรงด้วยแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้เนี่ยสเปอร์น่าจะไม่แพ้นะครับเอาหูเข้าแลกหนึ่งข้างนะครับราคาปอให้ต่อที่สเปอร์ครับถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นจะเจ็บไปเยอะแหละครับสเปอร์นะครับทางด้านของคู่2ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางด้านของลูตันนะครับวันนี้ถ้ามี1แต้มก็ถือว่าเสียหายแล้วครับสำหรับแมนยูชนะ 1-0 ก็ยังไม่พอใจนะครับต้องชนะ 2-0 เท่านั้นนะครับถ้าแพ้เนี่ยเรียกกันได้ว่าอิลิกเทนฮากครับเก้าอี้กระเด็นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับราคาลูกครึ่งครับคู่ต่อไปครับอาร์เซนอลกับเบิร์นลีย์นะครับห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาร์เซนอลเนี่ยวันนี้มันต้องมี2ลูกแน่นอนนะครับ3แต้มมันต้องอยู่กับมือแล้วครับอาร์เซนอลเจอเบิร์นลีย์แบบนี้ช่วงหลังเบิร์นลีย์ไม่เอาอะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อาร์เซนอลครับราคา2ลูกนะครับคู่ต่อไปครับคริสตัลพาเลซกับเอเวอร์ตันนะครับเจ้าบ้านเปิดต่อมาที่ราคาปอไม่ขาดสักเท่าไหร่นะครับแฮนดี้แคปมองแค่ว่าอันดับเหนือกว่าแล้วก็เล่นในบ้านเท่านั้นเองนะครับเลยเปิดต่อมาแค่ราคาปอเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับไปรองกันที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับมีแต้มแน่นอนครับแล้วก็มีตังค์ด้วยนะครับให้รองที่เอเวอร์ตันครับในคู่นี้ครับคู่สุดท้ายครับบอร์นมัธกับนิวคาสเซิลนะครับบอร์นมัธในบ้านช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนิวคาสเซิลหลังจากที่แพ้มาเนี่ยเลยเปิดราคามาแค่ครึ่งควบลูกนะครับเหลือครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมเยือนก็ยังไม่ค่อยจะดุดันเท่าไหร่สำหรับนิวคาสเซิลแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้น่าจะเก็บ3แต้มได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่นิวคาสเซิลครับราคาครึ่งลูกครับจังนับรับตังกันครบเรียบร้อยครับวันนี้ครับ5คู่เป็นพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับรวมถึงเซียนท่านไหนนะครับสนใจทีเด็ด VIP ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะครับ @100RA ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับวันนี้เนี่ยจะคัดทั้งเต็งทั้งสเต็ปนะครับรอกันในกลุ่มได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ